สวัสดีค่ะ จีน่าพิมนดาพิชยาจีรพงศ์ค่ะ จีน่าเป็น Miss Tourism World อุบลราชธานีปี 2021 ค่ะ และจีน่ายังมีอีกหนึ่งตำแหน่งค่ะ นั่นก็คือ Miss Smart Beauty International ปี 2021 ค่ะ ผลงานที่ผ่านมาจีน่ามีละครเรื่องสูตรลับฉบับวังนาคี ผลงานที่กำลังถ่ายทำอยู่ก็คือละครเรื่องบุพเพนคราชค่ะ จีน่าได้ลองทานน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นมาเป็นระยะหนึ่งแล้วค่ะ ปกติจีน่าจะเป็นคนที่แบบมีพุงป่อง ก็เลยลองหาตัวช่วยค่ะ แล้วก็ได้มาเจอกับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น Irichcoco ค่ะ ก่อนหน้านี้จีน่าได้ลองไปอ่านแบบงานวิจัยมาเยอะมาก เลยเปิดใจลองทานดูค่ะ ปกติจีน่าจะทาน 2 เม็ดตอนเช้าค่ะ แล้วตอนกลางคืนอีก 2 เม็ดค่ะ บอกเลยว่าสัปดาห์แรกก็คือพุงยุบลงไปเลยค่ะ ทานเท่าไหร่ก็คือขับถ่ายดีมาก แล้วก็ตอนกลางคืนก็คือหลับสนิทตลอดคืนค่ะ แล้วจีน่าก็เลยแบบแนะนำไปให้พี่ที่สนิทได้ทานค่ะ เพราะว่าเขาดูเพลียๆ จีน่าเห็นผลแบบเปลี่ยนได้ชัดมาก เพราะว่าพี่เขาแบบดูสดชื่นมากขึ้นค่ะ แล้วก็พุงยุบเช่นกัน คราวนี้จีน่าก็เลยไปศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็พบว่าในน้ำมันมะพร้าวเนี่ยค่ะ มีส่วนช่วยทำให้ร่างกายของเราสดชื่นมากขึ้น เพราะว่ามันมีกรดลอริก กรดคาปริลิก แล้วก็กรดคาปริก ซึ่งกรด 3 ตัวนี้นะคะ มีคุณสมบัติโดดเด่นช่วยในเรื่องการผ่อนคลายค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าใครทานน้ำมันมะพร้าวติดต่อกันทุกวัน ร่างกายของเราก็จะเครียดน้อยลงค่ะ แล้วก็ผ่อนคลายมากขึ้น และยังช่วยในเรื่องของการอ่อนล้าค่ะ และใครนะคะที่แบบหลับยากจีน่าบอกได้เลยว่าตัวนี้นะคะ ช่วยให้เราหลับสนิทค่ะ หลับสบายตลอดคืนแน่นอนค่ะ น้ำมันนะคะ ปกติเราจะเหม็นหืนใช่ไหมคะ จีน่าบอกเลยว่าตัวนี้เป็นเม็ดเจลค่ะ คือทานง่ายมากไม่มีกลิ่นเลยค่ะ จีน่ารักน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น Irichcoco ค่ะ อยากให้ทุกคนลองไปทานดูนะคะ ใครสนใจโปรโมชั่นทักเลยค่ะ ราคาสมเหตุสมผลแน่นอนค่ะ